ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่กับปักเกมเมอร์อีดีนะวันนี้ผมจะมา บอกว่า ผมได้ตั้งชื่อหมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ เนี่ยลายเสือดาว มันชื่อว่ามุยครับ
ระวังทับหมา โอ้ยดูดนม
มีสามสีด้วยมีสีขาวตรงนู้นด้วย โชคดีเป็นไงมั่ง
กำลังดูดนมกันใหญ่เลย กำลังดูดนมกันใหญ่เลย
โชคดีเจ็บไหม
ไปอยู่ตรงนั้นกันหมดเลยเนี่ยตัวนี้นี่นะ
เอามาไว้ตรงนี้ดิเดี๋ยวมัน จะออกแล้วน่ะ
เนี่ย เอาตัวนั้นแย่งดูดหาย
นี่สอง
เอา ดูดตรงไหนได้บ้างเนี่ย
นี่ ตัวนี้น่ะ
อะไรดูดเนี่ยดูดนี่นี่นี่ เอาโดนแย่งอีกอ่ะ อันนี้อ่ะ
โดนแย่งบ่อยจัง <laughs> แล้วตัวเนี้ย จับมาหน่อย
ไหน
สองตัวนี้ ให้ท่านผู้ชมเห็นหน้ามัน น้องมุยของเรา เห็นละ
เยอะแยะหมดเลยโอ้ยนะ
น้องมุยของเรา
ไปไหนลูก
น่ารัก
ได้ดูดหรือยังเนี่ยอันนี้เนี่ยลูกนี่นี่
ตัวนี้หิวไหมตัวนี้ น้องมุยหิวไหม
นี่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 
จะกินเหมือนกันเหรออ๋อหิวเหมือนกัน
นี่ไงลูก
นี่ไงข้างล่างข้างล่าง
ตัวนั้นดูดไปละไหนอีกหมดยัง
น้องมุยจะกินเออแม่ตัวเนี้ยมันกับตัวนี้มันคล้ายกันมากนะ น้องจำได้เพราะตัวนี้มันจะแบบสีน้ำตาลน้ำตาลอันนี้มันจะไม่ค่อยน้ำตาล
ไปไหนอะไปไหนอะ
ไปไหนอะ
เนี่ยตัวที่มั่มกินเนี่ย
ไม่กินเหรอ มันตัวใหญ่สุดเหรอ
แม่ว่ามันตัวใหญ่สุด ตัวนี้เขาหลับตรงขาแม่เขาเนี่ย
เฮ้ย แม่หมา
แย่งกันใหญ่เลยเนาะ
เอาแต่ร้องลูกหมาเอาแต่ร้อง
มี8เต่าอะเนาะ
แต่หมามี 10 ตัว
หมา 10 ตัว แบ่งกินยังไงวะเนี่ยเขาเรียนลูก โชคดีอะนะโชคดีอะ
แต่มันถึง
ไม่ไหวก็ถอยออกมาไม่ไหวก็ถอยออกมา
ทำไมถึง มันต้องทับกันด้วยเนี่ย
ตัวนี้น่ารักคนเดียว
ฮะแม่คิดว่าน่ารักเหรอมันตัวใหญ่ใช่ไหม อ๋อคิดว่าตัวนี้น่ารักนะ
ตัวนี้ก็ใหญ่ป่ะตัวเนี้ย
ใหญ่อยู่
เอาแย่งกันใหญ่
แต่ตัวนี้น่ารักสุด
ดูดถึงไหมเนี่ยลูก
ทับคนอื่นอีก ทับตัวอื่นอีก ตอนไหนจะลืมตาได้เนี่ย เล็บยังไม่ค่อยขึ้นเลยเล็บ
อืม
อะไร แย่งกันเหรอ โอ้โห โชคดีจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย10 ตัวเนี่ย
โอ้ยโอ้ยดูตัวนี้
ไหน
นี่ตีลังกา
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่งกันใหญ่เลยนะเอ้ยตัวนี้มันก็จะแย่ง
ดู ดูมันตีลังกา อันนี้ตัวผู้เนี่ยใช่ป่ะ
ตัวผู้เหรอ
โชคดีไม่ไหวแล้วโชคดีนอนเอานอนให้ลูกดูหน่อยโชคดีมันจะหลับแล้วลูก
โอ้ยแย่งกัน9 ตัวแต่ตัวนี้มัน
มันดูดนี่มันดูดเท้า
ฮะตัวนี้ถูเท้าเหรอ
มันนึกว่านมนึกว่าหัวนมมันไปดูดเท้า
ไอ้ดูเท้าตัวไหน ไอ้ดูเท้าน้องมีทำไม น้องไม่เห็นไง เฮ้ยโชคดีทำไม
แมลงวัน
เดี๋ยวค่อยย้ายที่นะแม่
อืม เอาตรงนี้ ตรงนี้อบอุ่นอบอุ่น
มันจะกินเหรอ
นอนให้มันนอนด้วยกัน
อ๋อแล้วมันจะกินพอไหมเนี่ย
ไปไหนอะลูกไปไหนอะ
มีสองตัวที่ไม่ได้กิน ตัวนี้กินใหญ่เลย
อืม ถ่ายแบบถ่ายรูปเรียงกันนี่นะกันถ่ายรูปตอนนี้ คลิปเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ เอ้ยคลิปก็ต้องเท่านี้นะครับบ๊ายบาย